ขอบคุณค่ะ กราบนิมนต์หลวงปู่เอื้อไออุ่นให้กับลูกๆได้เลยค่ะ กราบนิมนต์ค่ะ
อ้าว เอ่อ โควิดนี่นะมันเป็นอะไรที่โอ้โหมาอย่างคิดไม่ถึง อ่ามีมันมีบทบาทมีประสิทธิภาพที่เยี่ยมมากเลย นะทำให้มนุษยชาติทั้งโลกเนี่ย จะต้องรู้สึกสำนึก อ่ารู้สึกสำนึก อ่าถ้าเผื่อว่าเขามีปฏิภาณ ปัญญามีไหวพริบฉลาดที่จะรู้ว่ามันให้อะไร มันให้ จุดสำคัญของความเป็นมนุษยชาติเลยคือ มันให้ความเป็นพรหมวิหารสี่เป็นจุดสำคัญที่สุดที่มนุษย์จะต้อง ทุกคนจะต้องพยายามสร้างให้เกิดในตัวเอง ถ้าคนที่มีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากันอย่างมีคุณสมบัติถูกต้องตรงตามความหมายแท้ๆของพรหมวิหารสี่นี่ดีๆแล้วแล้วก็แล้วก็เป็นจริงจิตวิญญาณเป็นจริงอย่างนั้นเลย มนุษย์กลุ่มใดสังคมตั้งแต่กลุ่มเล็กไปจนกระทั่งถึงกลุ่มใหญ่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นถ้ามนุษย์แต่ละคนมีพรหมวิหารสี่ที่แท้จริง มีจิตวิญญาณอย่างนั้นจริงๆเลยมีเมตตา ไม่มีความปรารถนาร้ายเลยในจิตมนุษย์มีแต่ความปรารถนาดีที่หวังจะให้ความคนเขาทั้งหลายในพ้นทุกข์ ให้มีสุขสงบสบายอย่างแท้จริง แล้วก็ลงมือทำเท่าที่เราสามารถกรุณา ใช้ความสามารถอุตสาหะวิริยะช่วยกันด้วยความจริงใจ ช่วยได้แล้วก็ไม่ติดยึดช่วยได้แล้วก็มุทิตา ได้แล้วก็เออดีอนุโมทนาหรือว่ามุทิตา ดีแล้วก็ปลอดพ้นไปดีแล้วไม่ติดยึดว่าบุญเป็นบุญเป็นคุณเป็นสิ่งอะไรที่เราจะต้องไปจดไปจำไปมา มาเป็น คุณค่าอะไรที่เราจะต้องยึดถือว่าเรามีคุณมีค่ามีบุญมีคุณอะไรกับใคร นะแล้วเราจิตใจของเราก็ ไปลงที่อุเบกขา ไปลงที่ปล่อยจิตเป็นกลางจิตว่างไม่ยึดไม่ถือไม่มีอะไร แม้แต่สาเปกโขแม้แต่จะไปหวังอะไรอีกเลยก็ไม่ จบที่จิตวางว่างกลาง สบายสบายสบายเลยเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือพรหมวิหารสี่เนี่ย จะ ทำให้คนรู้สึกว่าอันนี้คือจุดสุดยอดของความเป็นมนุษยชาติในโลกแล้ว ผู้ใดได้ก่อนผู้ใดได้ดีได้มากได้สมบูรณ์ที่สุดเท่าไรเท่าไรเท่าไร นั่นแหละคือเป็นผู้ที่ ประสบผลสำเร็จในเกิดมาเป็นชีวิตมนุษย์ในโลกจนกว่าจะปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเนี่ย นี่คือเนื้อแท้สาระแก่นสารแท้ของมนุษยชาติ ในความ ยังยังความเป็น หรือยังไม่ตายไปยังไม่สูญสิ้นเป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารไปก็คือเป็นผู้ที่อยู่กับ พรหมวิหารสี่เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดอันไม่มีประมาณจึงเรียกว่าอัปปมัญญาสี่ อัปปมัญญาสี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณค่าที่สุดหา มันที่สุดและจบที่สุดหาที่สุดไม่ได้อะไรที่จะ ดีกว่าอัปปมัญญาสี่หรือพรหมวิหารสี่นี้ไม่มีอีกแล้ว นะ แล้วก็จะเข้าใจเข้าใจ เนื้อแท้ของความเป็นพรหมวิหารสี่แล้วก็จะ ศึกษาหาวิธีหนทางปฏิบัติวิธีปฏิบัติอย่างไรจึงจะเป็นคนที่มี พรหมวิหารสี่นี้ได้อย่างแท้จริงได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแข็งแรงมีประจำเป็นอัตโนมัติในตัวตลอดกาลนานเลย นี่เป็นประสบผลสำเร็จที่สุดสูงสุดของมนุษยชาติจะเป็นอย่างนี้ นะนี่คือสัจจะที่กำลังกระจายไปทั่วโลก ที่คนเขากำลังจะเข้ามาหาจุดสำคัญอันนี้กัน นะนี่เป็นเหตุการณ์โควิดนี่มันมันมันไม่มีทางอื่นที่จะให้เขารู้สึกเลยเพราะฉะนั้นพวกที่เขาสร้างอาวุธ ยังมีความอำมหิตโหดร้ายยังมีความรุนแรงอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะสำนึกมากเลย จะไปทำร้ายคนอื่นจะโหดร้ายจะรุนแรงอยู่นี่ตกยุคแล้วตอนนี้ ตกกระป๋องมาเลย นะไอ้เรื่องความโหดร้ายความรุนแรงความไม่มีเมตตาเกื้อกูลความไม่เห็นแก่ผู้อื่นเนี่ยเห็นแก่ตัวเนี่ยแม้นิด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 นี่ก็เลวแล้ว เห็นแก่ตัวนี่แม้นิดนิดก็เลวแล้ว มันไม่เห็นแก่ตัวแล้วต้องช่วยผู้อื่นอีก เกื้อกูลผู้อื่นด้วยความรู้ความสามารถด้วยความขยันหมั่นเพียรมีสมรรถนะอะไรก็สร้างสรรค์สิ่งที่และมีปัญญารู้ด้วยว่าจะควรสร้างอะไร อาหารเป็นหนึ่งในโลก มันกำลังจะตีเข้าโก อาหารเป็นหนึ่งในโลก เพราะฉะนั้นจึงขอสำทับชาวอโศกเราทุกคน หันหน้ามาเลยคุณจะมีอาชีพคุณจะมีความถนัดความเก่งกาจในทางไหนก็แล้วแต่ ด้อยค่ากว่ามาความมีความสามารถมีความรู้ ทำอาหาร อาหาร ต้นตอของอาหารกับพืชพันธุ์ พืชพันธุ์ เราไม่เป็นเน้นเนื้อสัตว์ไม่เป็นเน้นปศุสัตว์ แต่เอาเถอะในโลกมันจะต้องมีแบ่งกันไปคนที่จะต้องกินเนื้อสัตว์คนที่จะต้องอาศัยเนื้อสัตว์อยู่ โดยเฉพาะชาวเลอะไรเงี้ยเขาจำเป็นที่สุดก็เรื่องของเขาหรือแม้แต่ชาวโคโลกเหนือโคโลกใต้เขาไม่มีพืชพันธุ์กินหรอกเขาก็ต้องกินเนื้อสัตว์ก็มันเป็นเรื่องความจำกัด นะเป็น เป็นเคส ไฟบังคับที่เขาจำเป็นก็ว่าไป แต่พวกที่ส่วนใหญ่ที่จะต้องทำแล้วนี่คือพืชพันธุ์ธัญญาหารเพราะใครรู้ก่อน เอาเลย มุ่งไปสู่จุดนี้ให้ดีให้ชำนาญให้มีความสามารถมีสมรรถนะสูงสร้างสรรค์ได้ดี นะมีพืชพันธุ์ยาหะได้อย่างดี เป็นของดีมีคุณค่ามากแล้วก็ สามารถที่จะทำได้ปริมาณดีอีกด้วยปริมาณมากอีกด้วยเพื่อจะได้กระจายกันไปจะทำอย่างไรให้มันเกิดได้ดีเกิดได้เร็ว โดยที่ไม่ฟาร์ม โดยที่พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่มันเกิดได้เร็วแต่ไม่ฟาร์มยังมีคุณ สาระ ยังมีสาระแก่นสารยังมีสาระของ เนื้อแท้ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะอุดมไปด้วยวัตถุ ที่เป็นอาหารอันวิเศษอันถูก ถูกค่าของมัน แต่ละธาตุแต่ละธาตุเนี่ย ทำได้ดีได้ดี แล้วก็หมดความหวงแหนหมดความเห็นแก่ตัว หมดความที่จะ ตนีถี่เหนียวอะไรหมดเลยมีแต่เออควรแจกจ่ายเจือจานกัน เราก็พอกิน อีกประเด็นหนึ่งก็คือคนจะต้องรู้ตัวเองว่า ตัวเองนี่ยังฟุ่มเฟือย ตัวเองนี่ยังผลาญพลา กินมากใช้มากเปลืองมากในสิ่งที่ไร้สาระ ต้อง ขจัด ขจัดความเปลือง ความไม่ได้สาระไม่ได้เป็นประโยชน์แต่เราไปหลงว่ามันเป็นประโยชน์มันไม่น่าได้น่ามีน่าเป็นแต่ไปหลงว่ามันน่าได้น่ามีน่าเป็น นี่แหละจะต้องพยายามศึกษาวิจัยให้ดีเลยว่าโอ้เราหลงสิ่งไร้สาระพวกนี้มันนานเท่าไหร่ นะเพราะจะเห็นตั้งแต่หยาบๆที่เราไม่รู้ตอนต้นแล้วก็ค่อยๆละเอียดค่อยๆลึกซึ้งขึ้นมา จนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายที่อาตมาว่าอาตมาได้คำที่สรุปแล้วว่า ต้องมีปัญญามีความรู้มีความคิด นะ ต้องมีปัญญามีความรู้มีความคิด เห็นความละเอียดแม้แต่ขี้ใครของความคิด นี่คำนี้เนี่ยขี้ใครของความคิดเนี่ย มันติดอยู่ในผิวนี่ขี้ใครนี่โอ้โหเศษธุลีละอองนิดนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเองต้องเห็นถึงละเอียดถึงขนาดนี้ขัดเอาขี้ใครของความคิดนี้ออก เพราะฉะนั้นขี้ใครหรือว่าขี้แท้ๆเลยที่นี่ไม่ใช่ขี้ใครแล้ว ขี้ที่เป็นโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่ หยาบเป็นสิ่งที่มัน ไร้สาระดีไม่ดีเป็นโทษเป็นภัยอะไรนี่เอาออกให้หมดไปก่อนหยาบๆแม้ที่สุดเหลือละเอียดติดอยู่กับตัวเราเองเลยขี้ใคร แล้วขี้ใครละเอียดไปจนถึงนามธรรมถึงด้านความคิด ที่เราคิดอะไรไร้สาระคิดอะไรที่เปลืองเปล่า คิดอะไรที่โอ้มันเปลืองแคลอรี่เปลืองพลังงานไปในความคิดพวกนี้เปล่าๆปลี้ๆเลยไม่เข้ายาเลย เรียนรู้ไปถึงขั้นนั้น เราก็จะเก็บความสูญเสียต่างๆคืนมาได้หมดเลย สมบูรณ์แบบเอามาใช้เอามา เพื่อแผ่เกื้อกูลช่วยเหลือกัน ก็บอกไปแล้วย้ำไปแล้วว่าให้หันหน้าเข้ามาหากสิกรรม อาตมายังชัดเจนในตัวเองเลยว่า ในสิ่งที่สำคัญอาหารเป็นหนึ่งในโลกแล้ว คำว่าอาหารคำนี้มันได้ทั้งหนึ่งกวลิงกราหารสองปัสสาหารสามเจตนาหารสี่วิญญาณอาหาร ในสี่ อาหารเนี่ยกวลิงกราหารนี่แหละ มันเป็นตัวที่ทุกคนจะต้องขาดไม่ได้เป็นอันขาด อ่ามันจะบกจะพร่องอะไรอะไรก็ไม่ได้ นะวิญญาณอาหารเอาเข้าไปกวลิงกราหารคือคำข้าวสิ่งที่กินเข้าไปเคี้ยวทางปากแล้วก็เข้าไปเลี้ยงมีวัตถุดิบ ที่เป็น วัตถุธาวัตถุธาตุด้วยอะไรได้ด้วยเนี่ย แม้ที่สุดวิญญาณอาหาร
ศักราชสองพัน
เป็นอาหารอันที่สี่เนี่ยทางจิตวิญญาณเนี่ย มันจะบกจะพร่องบ้าง มันจะไม่ค่อยเต็มมันจะไม่ค่อยสุขเต็มที่หรือมันไม่ค่อยสบายเต็มที่มันจะมีอย่างโน้นอย่างนี้ มันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ นะมันก็ยังพอถูไถมันว่ามันละเอียดมันลึกซึ้งนะมันไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงหรือว่า มันไม่มี ความโหดเหี้ยมเหมือนกับเราขาดธาตุอาหารทั้งรูปทั้งนาม ทั้งวัตถุธาตุทั้งนามธาตุ เพราะถ้าวิญญาณมันมีแต่นามธาตุอย่างเดียวมันไม่ครบสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกวริงกราหารเนี่ยมันต้องครบทั้งกวริงกราหารนี่นะถ้าจริงๆแล้วมันครบทั้งผัสสาหารทั้งเจตนาหาร มันครบหมดเลยนะกวริงกราหารเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมีวิญญาณอาหารอยู่ในกวริงกราหารด้วย อันนี้ที่คือตัวความสมบูรณ์ในความรู้ที่จะต้องเข้าใจ นะ เพราะงั้นจึงพระพุทธเจ้าถึงมีบท ทฤษฎีให้พิสูจน์คือโภชเนมัตตัญญุตา ต้องพิจารณาอันนี้เครื่องกินเครื่องใช้โภชเนมัตตัญญุตา ต้องให้สมบูรณ์แล้วก็จะต้องสร้างต้องสรรต้องมีไว้สำหรับอาศัย เพราะงั้นในตัวอย่างของอาหารสี่ ตั้งแต่กวริงกราหารเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเหมือนกับพ่อแม่ลูกสามคน เดินในทางกันดารก็คือเดินอย่างอยู่ในวงกฏอยู่ในทางไม่รู้ทางไปไหนหรอก มันยังโง่ เสร็จแล้วก็จะไปสิ่งที่สูงสุดจะไปสู่จุดนิพพาน ก็เดินวนอยู่ในเขาวงกฏนั่นแหละแล้วก็ไม่มีปัญญาเลยสักอย่าง เห็นแก่ตัวจนกระทั่งสุดท้ายจะเห็นแต่แก่ตัว นะจะต้องไปให้ถึงที่หมายที่หมายที่หมายแต่ไม่เคยรู้ทางไม่เคยศึกษาไม่เคยทำอะไรได้ นะ เป็นอุทาหรณ์ที่อาตมาว่าโอ้โหมนุษยชาติเนี่ยพระพุทธเจ้านี่สุดยอดยกอุทาหรณ์เลยอาตมายังรู้สึกตัวเองไม่เก่ง ที่ขยายความให้ชัดเจนละเอียดถึงอุทาหรณ์ต่างๆพวกนี้ของพระเจ้าไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็จะพยายามไปเรื่อยๆนะเพราะตั้งแต่ตัวอย่างอุทาหรณ์อาหารสี่เนี่ย สุดยอดในเครื่องอาศัยของมนุษยชาติศึกษาดีๆแล้วจะชัดเจนแม้แต่ที่สุดวิญญาณอาหาร ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เหมือนกับโจรร้ายที่ทำลายอะไรสำคัญที่สุดในโลกเนี่ย เพราะโจรร้ายที่ทำลายสำคัญที่สุดในโลกคือทำลายศาสนาที่ตัวเอง ต้องมีความสำคัญ มันทำลายเป็นโจรทำลายศาสนานี่ร้ายที่สุด เพราะพระราชาหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจะต้องให้เอาไปฆ่าโจรนี่ต้องไปฆ่า ฆ่าด้วยหอกร้อยเล่มร้อยเล่มนี่คือตัวเต็มแล้วนะ ร้อยเล่มนี่เต็มนะ อ่า อาวุธมีเท่าไหร่เอามาฆ่าให้หมดร้อยเล่มเนี่ย และยังต้องใช้เวลาอีกเอาเช้าก็ฆ่าร้อยเล่มมันไม่ตายอีกฆ่ากลางวันอีกร้อยเล่มอีก หมดอาวุธด้วยอีกนะไม่ตายอีกฆ่าเย็นอีกโอ้โหเช้ากลางวันเย็นก็สุดยอดแล้วสามกาละ นะมันไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว มันก็ยังไม่ตาย ว่ะ โอ้โห เหมือนกับอย่างที่อาตมาพูดซ้ำพูดซาก พูดกระแทกแดกดันก็แล้วอะไรอะไรก็แล้วว่าไอ้ที่ไปยึดถือในมิจฉาทิฏฐิต่างๆของกระแสหลักของอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยที่อยู่ชื่อว่าพุทธศาสนาด้วยกันเนี่ย เมื่อไรจะมีปฏิภาณปัญญารู้สะดุ้งสะเทือนเข้าใจสักทีหนึ่งแล้วเปลี่ยนแปลงเลิกมาไอ้สิ่งที่ไปมัวงมคมคายเสียเวลาอยู่นั่นน่ะ นะ ไม่เข้าท่าอะไรนั่นนะแต่อย่างว่าแหละบังคับความฉลาดหรือบังคับความรู้กันไม่ได้แต่ก็ต้องกระแทกกระแทกกระเทือนงี้ไม่มีทางอื่นที่จะเลือกเลยอาตมาไม่รู้อะไรพูดสุภาพก็พูดอยู่แล้ว พูดกระแทกก็ต้องกระแทกอยู่ด้วย กระแทกอยู่ก็มีอยู่ผสมตลอดเวลาแต่ไอ้ที่สุภาพสารัถะของมันก็ทำตลอดเวลา เอาเหลืออีกไม่ถึงครึ่งนาทีใครจะมีอะไรอาตมาจบแล้ว
ขอบพระ คุณค่ะ
อ้าวเราใช้สื่อสารสนเทศทางเทคโนโลยีพวกนี้คิดว่า แหมเราเริ่มก่อนใครๆที่เอาประโยชน์รีบคว้าเอาประโยชน์นะตอนนี้นี่เราได้เริ่มจุดอันนี้แล้วอีกหน่อยจะมีอื่นๆก็ตามมาทำตามแบบนี้กัน อ้าวสำหรับวันนี้เวลามันหมดอ้าว
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ถ้ากราบแล้วเรา
อืม
เชิญเรากราบลาหลวงปู่ได้เลยค่ะ
จะกราบ